สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเก็บมัลเบอรี่กันนะคะ มีสวนหลังบ้านมีหลายต้นเดี๋ยวจะไปเก็บต้นนั้นแล้วก็ไปดูต้นนั้นกัน มาดูลูกนี้กันค่ะสองลูกสวยมาก เด็ดใส่ตะกร้าเลยนะคะ ว้าวมาดูนี่ค่ะ อันนี้แบบว่า พอได้กินเลยนะคะ นี่ได้สองอันแล้ว ได้หลายอัน อันนี้นะคะ เออ ว้าว ลูกนี้แบบว่าม่วงแล้ว
โอเค
พอกินแล้ว มาดูข้างบน ข้างบน
นี่ไงคะได้ไหมเนี่ย
ข้างบนเออได้แล้วอู้ นี่นะคะ ได้แล้วสองอัน ได้หลายอัน พวกนี้เดี๋ยวปล่อยให้มันม่วงม่วงเหมือนหลายอันนี้กันนะคะ อันนี้คือไอชานมค่ะ เป็นแมวมันเป็น
ไปไหนต่อคะ
มาดูต้นนี้กันนะคะ ต้นนี้แบบว่าอุ้ยมันออกแล้ว สีเป็นสี สีได้ อันนี้นะคะ มันจะมันตรงนี้นะคะ มันมันได้แล้ว มันเกิดมาแล้ว แล้วมันต้องรอให้สีเป็นแบบนี้กันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือมันยังไม่สุก แต่ว่ามันเป็นลูก
เพิ่งเกิดมาใหม่
นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็
มาช่วยค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ เราได้แล้วแบบนี้ลูกใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ
ยาวนะคะหนีได้ ว้าว น่ากินมาก ว้าว นี่ได้แล้ว ลูกนี้นะคะยังไม่ได้ มันยังเป็นชมพูชมพูอยู่นะคะ
ค่ะ
ต้องรอให้มันแดงๆ ม่วงๆก่อนค่ะ มาดูตรงนั้นกัน หน้า นี่นะคะ ว้าว ต้นนี้แบบว่า
ได้ไหมคะ
เยอะมาก จับไว้ไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่ นี่ได้เลย ว้าย มันตกนะคะ มันสุกแล้วมันก็ตกลงไป เพราะว่ามันได้ มันได้แบบว่าได้กินแล้วนี่แบบว่ามัน
มีมดด้วยนะคะ
มันพอดีแล้วนะคะ
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
นี่นะคะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยได้ ว้าว นี่นะคะ สุกได้แล้ว ถ้าจะหวานหวานจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเปรี้ยวๆจะเป็นลูกแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เก็บนะคะ มาดูต้นนี้กัน เดี๋ยว
ต้นนั้นไม่มีเลยค่ะต้นนั้นแดงๆค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ แบบนี้ได้แล้ว ชึบ มาปล่อยตื้ออันนี้
ต้นนั้นแดงๆค่ะ
นี่ต้นนี้นะคะ ช่วยจับหน่อยค่ะ
มันแดงค่ะ เอายังเอาไม่ได้ค่ะ
อ้าว เดี๋ยว
ต้องระวังกิ่งมันหักนะคะ
นี่นะคะ นี่ได้แล้วแบบนี้ นี่ได้นะคะ สวยมากเลย อันนี้จะเก็บผลผลิตแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะเก็บนะคะ เพราะว่ามันยังมันน้องยังไม่สุก นี่ได้แล้ว อันนี้ปล่อยให้มันแบบแบบ ให้มันม่วงๆก่อน โอเค ต่อไปเราไปดูต้นอีกอันนึงนี่นะคะ
ระวังนะคะ
เป็นแบบนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ นี่
อืม
นี่ได้เยอะเลยวันนี้ เราไปดูอีกต้นหนึ่ง น่าจะยังไม่สุกต้นนี้เพราะว่า มันไม่เป็นมันไม่เป็นหมากสักทีเลยอ่ะ
อืม ไม่มีดอกเลยค่ะ น่าจะเป็นตรงนั้นลูก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาเก็บวันหน้ากันนะคะ เดี๋ยวจะไปชมให้กินก่อนค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ นี่นะคะที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ ได้อันนี้เอาไปล้างแล้วนะคะ นี่มากินกันเลย เราจะกินลูกนี้กันนะคะ เพราะว่ามันม่วงม่วงแบบว่าม่วงเลย ข้างบนหวานนะคะ ข้างบนมันหวานเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นสีม่วง ข้างล่าง ข้างล่างเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสีชมพูอยู่
อ๋อ ถ้าสีม่วงน่าจะหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะม่วงเต็มเลย
อร่อยไหมคะ
อันนี้หวานมากเลยค่ะ
อืม น่าอร่อยมากเลย
ลูกนี้ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่จริงๆ
ยาว
ใหญ่จริงๆอ้ำ
ลูกนี้จิ๋ว <laughs> เปรี้ยว
แซ่บเวอร์ไหมคะเนี่ย
นี่นะคะ ถ้ามันเหี่ยวอ่ะมันจะไม่อร่อยเลย
อันนี้ลูกเหี่ยวๆเหรอคะ
อันนี้ลูกไม่เหี่ยว ถ้าลูกเหี่ยวเหี่ยวมันจะเป็นอเล็กแล้วก็จะมีจะมีขนขนเต็มยาวๆ แต่อันนี้มันไม่มีขน
ชิมชิมให้ท่านผู้ชมดู
เต็ม
เป็นยังไง
หวาน
อืม
หวานเปรี้ยวๆนิดนึง กินลูกดีก่อน
จะกินให้หมดเลยเหรอคะ โอเค ชิมให้เป็นตัวอย่าง อืม น่าอร่อย
นี่นะคะ ลูกอะ ถ้าถ้าเป็นสีม่วงนะคะ ก็คือมันหวานเลย ถ้าเป็นสีม่วงทั้งหมด ก็คือมันหวานนะคะ ถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้ แบบนี้ นี้นะคะ แบบนี้ มันจะเปรี้ยว เปรี้ยวๆ ถ้าเป็นแบบม่วงๆจานนี่นะคะ ถ้าลูกเหี่ยวๆ มันจะเป็นเหมือนแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เหี่ยว มันเล็กเหมือนเหี่ยวๆค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย